สามวิธีจัดการกับลูกค้ายากๆอย่างมืออาชีพค่ะ ทุกคนคะเวลาที่เราทำอาชีพนายหน้าอสังหาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือกลูกค้าเอาเฉพาะลูกค้าที่คุยง่ายๆนะ ปิดจบง่ายๆ โอนง่ายๆ ไม่สามารถทำได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหาเราลูกค้าที่ทักเข้ามาหาเราเนี่ยจะมีหลากหลายเคสแตกต่างกันออกไป แต่เราในฐานะนายหน้ามืออาชีพเราสามารถที่จะเตรียมตัวเตรียมความพร้อมได้ที่จะจัดการกับเคสยากๆยังไงค่ะ การที่เราไม่สามารถจัดการลูกค้ากับเคสยากๆได้เนี่ยมันมีข้อเสียหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเครียดของเรานะคะอ่าเราอาจจะเครียดจนแบบอุ้ยหงุดหงิดมากเลยจนรู้สึกฟิวขาด ถ้าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือเวลาที่เราฟิวขาดเป็นไงคะ มันก็อาจจะทำให้เราเสียชื่อเสียงจากการบอกต่อปากต่อปากไปได้ในระยะยาว ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่เป็นผลดีกับธุรกิจเราแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้อ๊อฟมี สาม วิธีค่ะ ที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยจัดการกับลูกค้าเคสยากๆ อย่างมืออาชีพเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ของลูกค้าและให้เกิดผลดีในธุรกิจของเราระยะยาวนั่นเองค่ะ วิธีแรกนะคะ นั่นคือการฟังและเข้าใจในสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆค่ะ ลูกค้าบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยราคาแพงมากเลย แถวนี้ไม่เห็นจะราคาสูงขนาดนี้เลยนะคะแทนที่เราจะตอบโต้กลับไปแบบทันทีทันใดว่าไม่เห็นจะแพงเลยค่ะอะไรต่างๆ เราไม่ต้องไปเถียงโอเคไหมคะ เราแค่ถามลูกค้าอย่างสุภาพว่าลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่คะ เดี๋ยวเราจะได้เลือกหลังที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดให้ค่ะ เพราะบ้านในสต็อกของเราเนี่ยมีหลายหลังเลยนะคะ ที่สวยๆ จะได้ช่วยดูว่าหลังไหนที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากที่สุดให้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า อันนี้ก็เป็นการแบบฟังก่อนไม่ต้องไปเถียงเขานะคะทุกคน พอเราไม่เถียงมันก็จะไม่เกิดการขัดแย้ง พอไม่เกิดการขัดแย้งเขาก็จะให้หรือพูดในสิ่งที่เขาต้องการออกมานั่นเองค่ะ วิธีที่สองค่ะ นั่นก็คือการรักษาความเป็นมืออาชีพโดยการควบคุมอารมณ์ค่ะ วันนี้เข้าใจนะคะ เวลาที่เจอลูกค้าแบบโอ้ย เอ่อ โวยวายมากๆเนี่ย เราเองก็รู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราเป็นมืออาชีพนะคะ เราต้องควบคุมอารมณ์ไว้ และถามลูกค้าอย่างสุภาพไปว่า ลูกค้าคะ เข้าใจลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่แบบหงุดหงิดที่ต้องเจอสถานการณ์หรือว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ ลูกค้าลองใจเย็นๆ แล้วก็มาคุยกันค่ะว่าลูกค้าต้องการแบบไหน เดี๋ยวทางออฟเนี่ยจะเลือกสิ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดแนะนำให้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่แบบฟังเขาก่อนค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ลูกค้าโวยวายมา เราจะโวยวายกลับไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบคำถามหรือตั้งคำถามด้วยความสุภาพนั่นเองค่ะ วิธีที่สามนะคะ นั่นคือการเสนอทางเลือกและให้พบกันคนละครึ่งทางค่ะ วันนี้ลูกค้าอาจจะบอกว่าราคาสูงเกินไปลดให้หน่อยได้ไหมนะคะ เราก็อาจจะบอกลูกค้าว่าลูกค้าคะราคาที่ลูกค้าต่อรองมาเนี่ยทางเจ้าของบ้านอาจจะไม่สามารถลดให้ได้เยอะขนาดนั้น แต่ออฟสามารถที่จะประสานงานกับเจ้าของทรัพย์เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ส่วนลดในการตกแต่งบ้านเพิ่มเติมนะคะ เห็นไหมคะ แค่ลูกค้าฟังอย่างเงี้ยเขาก็จะหยุดฟังเราว่าสิ่งที่เราเสนอให้เขาหรือทางเลือกที่เสนอให้เขาเนี่ยเขาโอเคไหมนั่นเองค่ะ และนี่คือ สาม เทคนิคที่จะช่วยให้เราจัดการกับลูกค้าเคสยากๆได้อย่างมืออาชีพค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้เทคนิคพวกนี้ต้องบอกว่าเทคนิคพวกนี้เนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์ที่เราทำเนื้องานแล้วก็เจอเคสเยอะๆนะคะ ถึงจะสามารถใช้เทคนิคเหล่านี้ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะขึ้นทางด่วนนะคะ อยากจะเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้ที่เอาประสบการณ์คนอื่นมาสอนเลยนะคะออฟแนะนำคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งค่ะ ชื่อคอร์ส Secret of Real Estate Agent เปิดความลับจับเงินแสนด้วยอาชีพนายหน้าอสังหาค่ะ คุณจะได้ทั้งองค์ความรู้ที่เป็น step เป็นขั้นตอนตั้งแต่การหาทรัพย์เลยจนไปถึงวันโอนนะคะ แบบละเอียดแบบพาทำนะคะ รวมถึงเวิร์กช็อปต่างๆ นอกจากนั้นยังไม่พอยังจะมีตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยขึ้นทางด่วนในการเป็นนายหน้าจับหลักแสนได้จริงๆค่ะ ออฟกล้าการันตีเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้จากคอร์สนี้คุ้มเกินคุ้มแน่นอนค่ะ ใครสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ